สุดหดหู่เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก สี่ พ่อแม่ลูก พุ่งชนท้ายรถพ่วงจอดข้างทางพังยับแม่ ลูกวัยหกขวบเสียชีวิตส่วนพ่อ และลูกอีกคนเจ็บพี่ชายสุดเศร้ากอดศพน้อง และแม่ร้องไห้โฮ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองใหญ่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคม ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุมีรถบรรทุกหกล้อ ชนท้ายรถบรรทุกพ่วงมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สี่ ราย หลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อหมายเลข ทะเบียน ห้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าสี่ กทม สภาพด้านหน้าพังยับภายในรถพบผู้บาดเจ็บ สี่ รายผู้ใหญ่ สอง รายเด็ก สอง ราย จากการตรวจสอบอย่างละเอียดเด็กหมดสติไม่มีชีพจร หนึ่ง ราย และผู้ใหญ่เป็นผู้หญิง หนึ่ง รายอีก สอง รายมีบาดแผล ตามร่างกายรู้สึกตัวดีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำอุปกรณ์ตัดถ่างงัดประตูออกและนำ ผู้บาดเจ็บที่หมดสติออกมาปั๊มหัวใจรอรถโรงพยาบาลหนองใหญ่ แต่ไม่เป็นผลต่อมาได้ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางสาว พลอยวรินทร์เนินกลางอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดสุรินทร์ผู้เป็นแม่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และลูกชายอายุ หก ขวบเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนคนขับยังไม่ทราบชื่อและนามสกุล ส่วนเด็กชายอีกคนเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลหนองใหญ่เพื่อรักษาตัว ทั้งนี้ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกพ่วงหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์หนึ่งหกห้าแปด อุทัยธานี จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่ริมถนนพื้นที่พักรถ อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่ารถหกล้อ ที่วิ่งมาจากอำเภอแกลงหลับในรถเลยเสียหลักมาชนท้ายอย่างแรง ซึ่งจะรอให้คนขับรถรักษาตัวให้หายดีก่อน และจะได้สอบสวนเพิ่มเติมถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป